ฝากทุกคนนะคะ ใครสนใจก็มาได้เลยที่สนามหลวงค่ะ จัดวันนี้จนถึงวันที่ 25 พฤษภาคมเลย มากันเยอะๆนะคะ สวยมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนก็สวยเนาะใช่แม่
อ่าโอเค อ่ะ ถามถึงฟรีนด้วยค่ะไปงาน Met Gala
ไงบ้าง
feedback ปังมากลูกทุกคนพูดถึง
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า
ก็ดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเป็นเกียรติมากๆที่ได้เป็นนักแสดงตัวเล็กๆ จากประเทศไทยไปยืนตรงนั้น ก็จริงๆต้อง บอกว่าฟรีนอะรวบรวมพลังของทุกคนเลย เพราะว่าได้รับทุกๆกำลังใจเลยที่อ่านตอนที่อยู่อเมริกา แล้วก็เพราะว่าการบินไปมัน secret มาก คือมันไม่สามารถแบบบอกล่วงหน้าหรืออะไรได้เลย แต่ว่าแบบไปปุ๊บ Hi นิวยอร์กไปแล้ว <laughs> ใช่ก็เลยแบบว่าต้องขอบคุณทุกๆคนที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่
อ่า
Hi New York แล้วก็จนถึงจบเลยตอนนี้ก็ยังมีคนแบบ feedback พูดถึงอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เห็นทุกอัน
นาทีที่อยู่ในงานนะคะลูกตอนที่เดินความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะฟรีน
ความรู้สึกก็เหมือนแม่ส่งลูกไปโรงเรียนที่แบบเพราะว่าไม่มีใครไปกับหนูเลยหนูไปคนเดียว เหมือนเรากำลังขึ้นป.1หรือว่าม.1ใหม่อีกรอบนึงแล้วก็โอเคมาเลยค่ะ ก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกว่า โอเค look at me
เออ
แบบวันนี้จะเป็นตัวเองในเวอร์ชันที่ดีที่สุด แล้วก็ อยู่ตรงนั้นก็ต้อง the show must go ค่ะ เพราะว่าพี่ๆทุกคนคือแบบ special มาก แล้วก็ มันเหมือนมัน it's real อ่ะ มันเหมือนไม่มีจริง แต่ว่ามันเป็นความจริงใช่
เรามีซ้อมมีอะไรหนักไปไหมก่อนไปมีการซ้อมยังไงบ้างไหมคะพี่ฟรีนในการเดิน
ก็จริงๆก่อนไปคือฝึกภาษาอังกฤษเยอะเลยค่ะ ใช่เรียนภาษาอังกฤษแล้วก็ เพิ่ม power ในตัวเองแล้วว่าแบบว่าไปยืนตรงนั้นมันก็ต้องใช้ confidence ใช้หลาย ๆ อย่างเยอะขึ้นก็ ทั้งหัวใจทั้งร่างกายก็เตรียมพร้อมเพื่อ Met Gala เลย
มีกระทบไหล่คน
แล้วคือ อ่า
ดังไหมคะงานนี้
โอ้ ก็มีบ้างเพราะว่า อยู่ในนั้นคือมีแต่คนแบบ
ระดับซุปเปอร์สตาร์
ระดับโลกซูเปอร์สตาร์แล้วก็มันไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้คุณก็ต้องก็
เอ
talking about จริงๆอะไรเงี้ยใช้ภาษาอังกฤษเยอะมีแต่ native ด้วย
เออ
ระดับโลกซุปตาร์กันหมดเลย
ใครบ้างที่เราเห็นแล้วว้าวแบบต้องเดินไปคุยเรา FC
Everyone <laughs> ที่หนูนั่งอยู่ใน
เอาทุกคน
seat แล้วแบบ
เออ
my god แบบทุกคนคือมีความ
เออ
create มีเป็น iconic ของตัวเองทุกคนเลยใช่แต่ว่าแบบ อยู่ในนั้นก็ มีเดินไปทักพี่ลิซ่าอย่างเงี้ยใช่เพราะว่า
เออ
ตอนนั้นเหงาค่ะ ไม่รู้จะคุยกับใคร เพราะว่าไปถึง seat คนแรกเลยก็เลยแบบเดินเดินไปทักพี่ลิซ่าก็แบบชมพี่ลิซ่าว่าพี่สวยมากเลย ใช่พี่ลิซ่าก็แบบอ๋อคนไทยเหรอคะอย่างเงี้ยใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วคุยอะไรกันเยอะไหมคะวันนั้นกับลิซ่า
ก็ say hi พี่ลิซ่าแล้วก็บอกว่าพี่สวยมากเลยค่ะ แล้วก็แบบไม่กลัวแล้วนะคะ ยินดีที่ได้เจอใช่
ก็คือเราประทับใจเลยใช่ไหมคะเจอลิซ่าก็คือน่ารัก
คือติดตามพี่ๆอยู่แล้วด้วย แล้วพอได้มีโอกาสก็แบบว่า say hi ใช่ค่ะ
ความภูมิใจมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะคนไทยที่ไปยืนอยู่ตรงนั้น
ว้าว หนูว่ามันเป็นอะไรที่special มาก ๆ คือฟรีนอะไปในนามbrand ambassador ของ Valentino ใช่ไหมคะ ก็ต้องแบบ present แบรนด์ด้วย แล้วก็มันตื่นเต้นเพราะมาก ๆ เพราะว่างานมันแบบค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอะ special แล้วก็เหมือนมันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆกับเรา
เออ
ใช่ มันเหมือนแบบ ความฝันมันเป็นจริงอะ ใช่ค่ะ มันเป็นเรื่องจริง
อีกเรื่องหนึ่งคือฟรีนเป็นคนที่สร้างคุณค่าทางสื่อเป็นอันดับ4สูงสุดเป็นอันดับ 4ของงาน
ว้าว จริง ๆ ขอบคุณแฟนคลับพี่ๆทุกคนเลย พี่ๆสื่อทุกๆฉบับทุกๆสำนักก็คือ เราเหมือนแบบว่าร่วมแรงร่วมใจแล้วก็ไปด้วยกัน ใช่ ก็ต้องให้เครดิตทุกๆคนเลยค่ะ ที่อยู่ในการเดินทางครั้งนี้ของหนูมาก ๆ
เรียกว่าเป็นการไปที่ทำให้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะไปสร้างชื่อเสียงให้คนไทยเยอะมากเหมือนกัน
โอ๊ยขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ยินดีมากค่ะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าถ้าสวยจริงจะรอดกล้องเกตตี้ไง ซึ่งเรามันต้องรอดปึ้งไง
แม่ว่าไง
เออ
เออ ไม่รู้ ก็ตามที่เห็นเลย ก็พกความแบบ confident มั่นใจ love yourself เลยตอนนั้นแบบว่า
อ่า
แต่
เออ โอเคค่ะ แต่เพลงมันมากแม่
อย่าเล่นนะลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ